สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี แอท topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
บ้าบอนา
ทำไมต้องเป็นเกมที่สิบด้วย เข้าบ้านมาได้ดิ
ลุงยัดกับพี่คิมตัวหนึ่งปะ
ไม่เห็น
ใช่พี่คิมไม่รู้ใครเบอร์สอง
เพื่อนเพื่อน แล้วผมห้าวผมมีเกาะสามแล้วผมห้าวไง น็อกปะตัวขาวน็อกปะเพื่อน
เอาหมดเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ่าหาหาหา
เดียวครับ
มันห้อยปะวะ
เลย
ห้อยเสาอะ ผมยืนรอแบบโด่งๆเลย มันออกแน่
นี่มันร้าย ประจำตำแหน่งแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เหลือแล้วไอ้พวกเนี้ยประจำตำแหน่งหมดอะ
แต่ว่าโคตรซิทคอมอ่ะโดดลูกปืนนั่นแหละ
อุ้ยกลัวภาพหลุดว่ะกลัวภาพหลุดตอนมันไอ้นี่อะตอนยิงอะ
อะไรก็รอ
รีบออกเลยนะเดี๋ยวมันมาแน่
จะไปเอามันเหรอ
ใช่จะไปเอามันข้างบนนี่ไง
นู่นไง
ใครเนี่ย ผมมาแล้วครับ น่าจะชุบเสาใกล้ๆเนี้ยแล้วก็แบบโดดมานี่
บ้านมีบ้านมี
前方に敵がいるよ。
มันเดินข้ามไปละ เดินข้ามเพราะ
อืมข้ามมาฝั่งนี้แหละ
มันเดิน
ยู เอ็ม พี ไปไหนแล้วอะ
ช้าๆมันเดินช้าๆ เหมือนบอทเนี่ย
Watch out!
อยู่ชั้นสอง เหมือนบอทเลย
อุ้ยเข้าหัวไปสองนัด
เหมือนบอทเลย
ทำไมไม่ไม่น็อกอ่ะ
หรือว่าคน
ทำไมอ่ะปองเป้งปองเป้งเข้าไปเอามันที่เพื่อน
คนคนคน
ตัวเนี้ยคน
เฮ้ยขึ้นบนไว
เอามันเลย หนึ่งมา แต่หมวกอะไรวะเพื่อนดูดิ
หมวกสอง มันจะชุบเสาไหน
เฮ้ยในเมือง
ชุบเสาซ้ายจริงด้วย เอา
ในเมืองยังเหลืออยู่อ่ะคิม ในเมืองหญิงเที่ยเรียบร้อย
บัดเจ้าว่าตัวเนี่ยนะ มันไปชุบเพื่อนกะ
เออ อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ทำไมเอเคยิงไกลจังวะ
เออ แม่ยิงได้ ถ้ามันนั่งยิงอะคมอยู่ ไอ้ตอนนี้ไม่ไปชูเพื่อนเหรอ พี่ยิงบอท ตรงไหนอะ
หลังบ้านหลังบ้านชั้นสอง
น็อกอยู่เลย
เออตัวนี้แหละ
เพื่อนไอ้ตรงตรงที่เรายิงกันยิงมันบนชั้นสองด่านฟ้าแกมันมันมีตี้มันมาแล้วนะ มาแล้ว ไอ้เหี้ยไปมีตะโขบเอา
เฮ้ย ต้องไปดึงอะ ต้องไปดึงคนหนึ่งอะ
เดี๋ยวไปให้
นั่นหมดศพตัวเองแล้วกันเอาศพตัวเองหาย
ไปไหนแล้วว่า คานไวจัง
เบอร์สี่จะไปเหรอ
ฮะ
สักคนหนึ่งไป
ใช่
ไปชุบ คานไปไหนแล้วว่า มันคานหลบเก่งนะพวกเนี้ย เฮ้ย เออนี่ไง
เนี่ย เซตเป็ดเซตเป็ด กล่องลัคกี้ไอ้กล่อง
ด้วย
ล้อ
I'm recalling a teammate.
อย่างคมเลย
เฮ้ยกลับกลับแล้ว
Thanks.
กลับแล้วตีนั้นปะ
ขอบคุณครับ
ที่ไหน
ตีตีนั่นที่ที่เรายิงบนบนดาดฟ้า มันเอาพาร์ตี้มาแล้วนะ
เอาเหรอ
แต่มันยังไม่ดันเออ
โอเค นอกวงพอดี
ล่าสุดมันอยู่ตรงเนี้ย
Marked a location.
ขอไปเอากล่องตัวเองก่อนนะ
ผมมีแต่เลดดอทครับ แต่ก็ไหวอยู่
มันก็ต้องฉีกขวาเข้าวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆวะ
ตรงเสาชุบหน้าลองไปดู เอ้าคูณสี่นี่ไง
เอ้ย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 เบอร์สี่ทำไรเบอร์สี่ทำไร
ฮะ
ฮะ
อย่าง
ไอ้ไอ้เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์หนึ่งยายายาเบอร์หนึ่ง
อย่าง ความไวเป็นของปีศาจครับ วา
เอากดตัวไม่ติดโอ
ย
้
<laughs> เฮ้ยมีอีกาด้วย
อยู่แล้วอ่ะสองตัว
เฮ้ยหลังเข้า
ฮะ
หืม
เอามากกว่าติด
Marked a location.
เห็นตัววิ่งเห็นตัววิ่ง
ตาฝาดหรือเปล่า
บอบอ นี่ไง
Marked a location.
หายไปหนึ่ง
โคตรไกลอ่ะ
บออยู่หลังหินอยู่ยังอยู่ที่เดิม
น็อกน็อกน็อก
<laughs> มันหนีระเบิด
เออ
หนีระเบิด
ดึงได้ไหมดึงให้หน่อย
ตัวเดียวเหรอ
มีมีมีอีกมีอีกพี่เล่นได้พี่เล่นได้ หินหน้า
Watch out!
ดูให้อยู่
หินบน
เออ
โอ้
ลบลบลบ
ผมบัง
โอ้ยหิน
เออ
ให้ผมบังให้ไง
บน
มันจะซ้ำเพื่อน
ไม่ได้ว่ะ
เอาแซม
โอ้โดน
ไม่ทัน ไม่ทันอยู่ซ้าย
Marked a location.
ชีวิตสองด้วย
มีเพื่อนได้ดึงเพื่อนได้อยู่ โอ้ ยิงถูกคน
ตัวตึงไปเห็นละ
เออแล้วมัน
เฮากับมากกันนะว่ามันอยู่ใต้หันน่ะ
เออมาหันไอตัวเนี้ยมันมีเราเห็นแค่ตัวเดียว
มันขึ้นมาใหม่ โหยวงสามร้อยเลยเหรอรถก็ไม่มี
มีมีเมารถอยู่
ต้องสโมกแล้วดึงอะเมื่อกี้ เออ
เชี่ยสวนไม่เนาะ
เออ
โคตรเจ็บเลยมาจากไหนอ่ะ
ตีมันนั่นแหละ
โอ้ เม็ดเดียวเลยอะให้เม็ดเดียว
อาทันเกม
ไปชุบ
เลยเมื่อกี้
ที่สิบ
ทันไหมเนี่ย
ทันทัน ตายเลย
ตัวเดียวด้วย
มีรถอยู่นะตรงตรงที่มันตายอ่ะ
แล้วมัน แล้วมันยิงใครอ่ะ
แต่รถ
ประเด็นคือมันยิงใครอ่ะ ยิงบอท โอ้ยตัวตึงสายลีไปเห็นละ
อ่ะเฮ้ย
สวนแล้วนะแต่มันไม่น็อก ดูดิตายโคตรโล่งอ่ะจะไปเอารถ
เดี๋ยวชุบตรงนี้ได้ปะ
เพื่อนจะชุบมันเหรอ
อืมได้
ใช่ใช่ชุบในวง
กลับมาเอาของด้วย
จะกลับมาเอาของอีกเหรอ
<laughs>
ปาโถ
ชุบในวงก็ได้
เสานั่นแหละ ถ้ามันไม่มีคนนะ
I'm recalling a teammate.
อะไรทุกคนไม่ต้องรีบนักกินป๊อปคอร์นรอ
Thanks.
อือหือชิวจ้า
ฟาร์มไหนดี
ตรงนี้มีของอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฟาร์ม
แฮะ
ชิวๆเลย
เอาง่ายๆอะป๊อปคอร์นอะไปดูดูเอาไปดูหนังตอนวันเสาร์เนาะเออวันศุกร์อ่ะวันที่แปดเนาะเดี๋ยวเรื่องที่สามป๊อปคอร์นถังใหญ่ยังหมดเนาะ
ของอย่างฟูเลย อ่า ธรรมดาแต่มันแบบจีล้ำนะมันโยมไม่เห็นนะ
อืมเออแต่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 ถ้าเป็นถังใหญ่เราแกกินปุ๊บแล้วเราปิดแน่นๆเนี่ยอยู่ได้ยาวเลยนะเดี๋ยวนี้ยังได้อยู่อืม
เออ เออ
เดี๋ยวก็แล้วพลาดก็แล้วตีไปไปดูหนังนั่นพลาดมีสั่งถังใหญ่ดีกว่าโคตรสะใจอ่ะ
อืมเรื่องอย่าง
ฮะไปดูทอไง
อ๋อเขายังไม่ได้ดูเลย
พูดพูดอะไรอยู่ว่าไปดู
โอ้อะไรวะ กูวิ่งมาทีหลัง
โอ้สองฝั่งเลย
ยิงกูเออ
ไม่นะ
เอ้าแล้วเบอร์สามไปเอา เอ ดับเบิลยู มาจากไหนวะนะ
<laughs>
เฮ้ยชุบก้อนเบอร์สาม
อาถรรพ์เกมที่สิบ
<laughs> ชุบไปหน่อย
ลืมลืม
I'm recalling a teammate.
อาถรรพ์เกมที่สิบบอกเลย
Thanks.
ตัววะนะเพื่อน
สามตัวโอ้ยมันก็คมโพดเอาละ
เออ
เฮ้ยจะวิ่งดูหลังด้วยจะวิ่งดูหลังด้วยเจ็บ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่หน้าพี่
แล้วฟ้าเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังหินอะเดินได้เดินได้
ตรงไหนนะ
หลังหินเนี้ยเห็นที่เดิมเลย
Watch out!
น็อกที่เดิมเลยเจ็บมากถ้ามันไม่ดึงยานะ
นี่นี่เลยก็นี่เลย
เออ
เออ
สวย
หมดถ้ามีเน็ตอะเช็คเน็ตชัวร์กว่าเฮ้ยหน้าพี่มาระวังระวัง
โอ้เจ็บเจ็บโอ้เยอะเพื่อนเอ้ยหายละจะสามครบนะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ไกลนะพี่
ปาเน็ต ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
ล็อกให้หน่อยอยู่ฝั่งนั้นล็อกให้หน่อย
โอ้เพื่อนถือลูกซองแล้ววะ
ใช่ล็อกให้หน่อยเห็นปะเห็นปะเห็นมันปะบนหัวเอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยไม่น็อกไอตัวเหลืองเจ็บแล้ว
เอาแล้วอาถรรพ์ ตัวตัวสามตัวเฮ้ยอีกตัวเดียวไม่ใช่เลยอีกสองตัว
อีกตัวเดียวอยู่ซ้าย ซ้ายอยู่ตัวนึง
โอ้ยตัวหลังยิงวับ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 
หลังเข้าพี่ เออ เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นไอ้ตีมันเปล่าวะหรือว่าตีมันตายไปเลย
ตีมัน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 เลย ตีมันหมดเลย
มันไม่โฟกัสพี่อะมันหันมายิงนี่เฉย
เออ
แม่ง
อยู่ไหนวะน่ะ
มันเห็นนี่ก่อนด้วยนะประเด็น
มาอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
แต่ไม่คมนะ
อ๋อเห็นละเห็นละ
ว่าเพื่อนยืนนิ่งนานมาก
ยังไง
โอ้ขาดเม็ดเดียว
เฮ้ยเนาะ
โอ้ขาดเม็ดเดียว ก็ไม่ตึง
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะ
ซะที่ไหนล่ะ ไม่ต้องกลัวสบายพี่รอเลือดเต็มพี่ก็แบบชนะละอืม ว่าเลือดใครไม่เต็มกันแน่
อีกแล้ว ยิงยัง
ขวาหน่อย
จังหวะเฟี้ยงเน็ตอย่างนี้
ง้างเนี่ยทีไรตายตลอด
เออจริง
เออมาดิ
เย้ <laughs>
Victory belongs to us.
หนึ่งสี่อะครับ
We are number one. Victory belongs to us.
นี่ <laughs> มอมมี่ใส่แว่นตาโคตรเฟี้ยว